สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดผมนะคะ นี่มัดแล้ว แบ่งออกเป็นสอง สองข้าง แล้วก็จะตัดนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาสั้นกว่านี้ แต่ว่าพ่อใหญ่ขอยาว ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเอายาวกว่านี้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง คิดว่าเท่ากันแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาซอยอีกทีนึง เดี๋ยวนะคะ โอเคค่ะ เอาความยาวประมาณเท่านี้ เดี๋ยวมาดูนะคะ เดี๋ยวมาตัด โอเค ทำไมไม่เหมือนที่เขาตัด <laughs> โอ๊ย ไม่ใช่จะไปได้ไปร้านหรอบอเดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ <gasps> สงสัยจะสั้น เสร็จแล้วค่ะตัดผม ยาวมาก ขายได้ไหมเนี่ย <laughs> แล้วทีนี้เราก็จะมาเล็มแล้วนะคะ จะมาค่อยๆเล็มแล้ว ตายแล้วจะเท่ากันไหม โอ้ เดี๋ยว ถึงเวลามาเล็ม ตัดผมเองนะคะ ลอง ลองเองในชีวิต แล้วก็จะมาเล็ม เรียวๆ โอ้ ทำไมมันสั้นแท้ เหมือนจะไม่เท่ากันเลย ทางนี้จะสั้นเหมือน เดี๋ยว เหมือนจะสั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเล็มมามาดูตอนที่สับผมกันดีกว่า นี่เล็มเสร็จแล้วนะคะ เล็มเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาตัดซอฟปลายนะคะ เดี๋ยวมาดูมาดูข้างหลังกันค่ะ นี่ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ตัดเองก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาตัดให้ปลายมันซอฟลงอีกค่ะ นี่นะคะ เล็มปลายแล้วก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็จะมา ซอฟซอฟปลาย นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ซอฟซอฟปลายก่อน เดี๋ยวจะแบ่งผมอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะซอฟจากข้างในก่อน จากข้างในซอฟซอฟซอฟ นี่นะคะ ก็จะแบ่งผมออกเป็นสองส่วน แล้วก็เอาชั้นในก่อน เอาผมข้างในก่อน นะคะ แป๊บๆ ก็จะเอาแค่ปลายมันซอฟๆนะคะ ไม่กล้าตัดเยอะนะ <laughs> กลัวมันเสีย เอาแค่ปลายๆมันนะคะ แบบว่าไม่อยากให้ ให้ปลายมัน มัน มันทื่อนะ ให้มันแบบว่า บางๆ ปลายปลายมัน ครั้งแรกของการตัดผมเองนะคะ <laughs> นี่ ก็จะให้ปลายปลายมันสอบหน่อย เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จค่ะ เล็มเสร็จแล้วนะคะ หลังก็จะประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวจะไปสระนะคะว่ามันจะเป็นยังไง มาดูหลังสระค่ะ ตัดผมเอง นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัดผมเอง อาบน้ำแล้วก็เป่าให้แห้งก็จะประมาณนี้ค่ะ ข้างหลังก็ ก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าไม่ไม่เลวเท่าไหร่ ก็ยังโอเค มารีวิวตัดผมเองค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ